มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเรา
ครับผมก็ กราบขอบพระคุณนะครับก็ คุณพ่อเมื่อกี้ได้ลาไปงานศพแล้วนะฮะก็เลยเหลือผมเอาไว้ วันนี้เนี่ยผมมาพูดเนี่ยผมต้องขอกราบเรียนเลยนะฮะว่าผมมาพูดเป็นตัวแทนของวัยรุ่นนะฮะ ผมมาพูดเพื่อ รณรงค์ให้ วัยรุ่นออกมาเลือกตั้งนะครับผม เพราะว่าผมมองว่าวัยรุ่นยุคนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ให้ความสำคัญกับการเมือง ไม่เหมือนพวกเราที่เราเข้าใจดีว่าการเมืองมันสำคัญยังไง การเมืองมันคือทุกหย่อมหญ้าที่เราเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยผมคงไม่อาจจะไปพูดเรื่องที่ละเอียดอ่อนหรือเรื่องการเมืองที่หนักๆนะผมคงจะให้ ท่านผู้ใหญ่ท่านอื่นพูดสิ่งที่ผมจะพูดจะส่งไปถึงน้องวัยรุ่นดีกว่านะฮะ เรามาเข้าใจกับคำว่านักการเมืองก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้พอพูดคำว่านักการเมืองปุ๊บให้เวลา5วินาทีครับ คิดว่าเราฟังคำว่านักการเมืองปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงอะไร นายชวนไม่ใช่ครับ <laughs> เอากันตรงๆนะฮะเดี๋ยวนี้เราฟังคำว่านักการเมืองเนี่ย เรามักจะมองมันในแง่ลบ โดยไร้เหตุผลนะ มีคนบอกยกเว้นประชาธิปัตย์ <laughs> โอ้โห ขอบคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกน้องๆนะฮะว่า ท่านอาจจะเสพสื่อในด้านเดียวหรืออะไรก็ตามแต่แต่นักการเมืองเนี่ยพื้นฐานของนักการเมืองคือ อัศวินขี่ม้าขาวก็ว่าได้ฮะ เพราะนักการเมืองคือใครฮะเอาง่ายๆเลยเบสิกที่สุดนักการเมืองคือบุคคลที่เป็นปากเสียงและทำทุกอย่างเพื่อประชาชนของพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมครับ นั่นคือพื้นฐานของนักการเมืองครับ มันคืออาชีพที่ เป็นอัศวินชัดๆนะฮะ แต่เพราะนักการเมืองบางกลุ่มเท่านั้นเองฮะที่มาทำให้สิ่งนี้มันบิดเบือนไป ทำเป็นแค่กลุ่มเล็กๆที่มาทำให้มันเละเทะ ผมอยากจะบอกอีกนิดนึงครับว่าสังคมเราเนี่ยมันเหมือนฟันเฟืองครับ ฟันเฟืองมีตัวเล็กมีตัวใหญ่มีหมดฮะทุกอาชีพผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มาจากหลายๆอาชีพฮะ ทุกอาชีพมีความหมาย สมมุติผมบอกว่า คนเก็บขยะมีความหมายไหมมีความหมายครับถ้าคนเก็บขยะไม่เก็บขยะจะให้ใครไปเก็บฮะหมอเหรอฮะทหารเหรอนักการเมืองเหรอไม่ฮะ แม่ค้าขายปลาคนเก็บขยะหรือว่าพานลงทุกอาชีพมีความหมายประเทศชาติถึงเดินไปได้เป็นฟันเฟืองเป็นกลุ่มฟันเฟืองขนาดใหญ่แต่นักการเมืองไอ้ที่ทำให้ระบบทั้งหมดมันเดินไปได้โดยผ่านเขา นั่นคือตัวแทนของคำว่านักการเมืองที่ดีฮะ แล้วผมบอกว่าฟันเฟืองทุกอย่างมีความหมายใช่ไหมแต่จะมีฟันเฟืองอยู่แค่หนึ่งประเภทฮะที่ไร้ค่าและไม่มีความหมายมากนั่นคือนักการเมืองคอร์รัปชันนะ นักการเมืองคอร์รัปชันคือฟันเฟืองที่พยายามจะหมุนย้อน กระแสทุกอย่างและพยายามจะกินฟันเฟืองตัวอื่นไปเรื่อยๆเพื่อให้ฟันเฟืองของตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว นั่นคือพื้นฐานของระบบและความเละเทะของฟันเฟืองตัวนี้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเรื่องการเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมอยากจะบอกน้องๆทุกท่านที่อายุ 18 และเลือกตั้งได้แล้วนะครับ ให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับผมไม่บังคับนะฮะว่าคุณจะเลือกใคร คุณจะชอบใครไม่เป็นไรครับผมขออย่างเดียวครับเลือกคนดี แค่เลือกคนดีฮะ อย่าปล่อยให้คนดีต้องอยู่คนเดียวแล้วสลายหายตายจากไปฮะ อย่าปล่อยให้คนดีต้องอยู่ตัวคนเดียวและสลายหายไปฮะเราต้องอยู่ข้างคนดีฮะเชื่อชูคนดี รู้ได้อย่างไรใช่ไหมครับ ว่า แล้วผมจะรู้ได้ยังไงฉันจะรู้ได้ยังไงครับว่า คนนั้นเป็นคนดี ดูง่ายๆครับว่าใครเป็นคนดีดูว่าเขาบอกว่าเขาจะทำอะไรแล้วทำให้ได้หรือเปล่านั่นคือคนดีครับแค่นั้นเองครับ ขอบคุณมากครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ปลื้มครับปลื้มครับ ขอ3 คำครับ
สามคำใช่ไหมครับ เลือกคนดีครับ
สุรบถหลีกภัยครับ